อีกรอบหนึ่งกับโคไนซี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกรอบค่ะ รอบนี้มาถึงป่าโคไนซี่แล้วนะคะ โคไนซี่นี่ก็ดกเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ดู แต่ละช่อไม่เบานะ หนูลองมา test ซิ ลองมากอดดูซิว่ามันใหญ่ขนาดไหน เนี่ย ลองมา test ด้วยอ้อมกอดดูซิ
พอดี
พอดีกอด <laughs> นะคะโคไนซี่เนี่ย ดกไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ นี่กี่ช่อ นับจากช่อแดงนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ โคไนซี่อิหร่านนะคะ รุ่นนี้เป็นโคไนซี่อิหร่าน ทุกต้นนะ ไม่ใช่เป็นบางต้นนะ เกือบทุกต้นค่ะ ไม่ทุกต้น แปลงนี้มีพิการ มีป่วยอยู่ 2-3 ต้นเหมือนกันนะ แปลงเนี้ย ต้นที่มันน้ำขังมากๆอะค่ะ ก็ป่วย เวลาเปิดเช็คลูก จะต้องนำลูกที่แบบ เน่าออกให้ไวที่สุดนะคะ มันจะได้ไม่ ทำให้ลูกอื่นร่วงไปด้วย เปิดเช็คลูกค่ะ เปิดว่ามี เชื้อรา มีแมลง มีอะไรไหม มีลูกเน่า มีลูกเสียที่อยู่ตรงกลาง ก็นำออก ถ้าไม่นำออกเนี่ย จากที่เน่าอยู่ลูกเดียว เสียอยู่ลูกเดียว ก็จะเป็นหลายลูก แล้วก็จะพากันร่วง เยอะ กว่าเดิมนะคะ ถ้า ไม่นำลูกที่เสียหายออก ไม่ห่อถุงตะข่ายเหรอคะ ยังไม่ใส่ถุงตะข่ายค่ะ จะใส่ถุงตะข่าย ประมาณสัก เข้า110 วันแล้วถึงจะใส่ถุงตะข่ายค่ะ ช่วงนี้มันอยากร่วงก็ปล่อยมันร่วงไปก่อน เพราะช่วงนี้จะร่วงได้ง่ายกว่า ช่วงที่เข้าสีแล้ว จะใส่ถุงตะข่ายต่อเมื่อเข้าสีแล้วนะคะ เริ่มเป็นลูกกวาดนิดๆ เริ่มประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มประมาณเนี้ยก็จะใส่ตะข่ายได้ เนี่ยพอพบเห็นว่ามีเชื้อรากับ เพลี้ยแป้งก็ต้องจัดยาเลย เพราะว่าถ้าเราจัดยาในช่วงเนี้ย กว่าเราจะรับทานมันอันนี้เพิ่งได้แค่ 95 วัน ก็อีก 70 วัน นะคะ ก็ ทานได้อย่างสบายใจ เนี่ยค่ะ พอเปิดดูเช็คดูว่าเราพบว่ามีร่องรอยของ ตัวแมลงก็ต้องรีบจัดเลย นะคะ เนี่ยค่ะ อีก 50 วันหรืออีก 40 วัน 30 วันยาไม่หลงเหลือแล้วค่ะ เทสก็ไม่เหลือแล้ว นำไปเทสก็ไม่เหลือแล้ว นะคะ อย่างต้นนี้ป่วย นะคะ ต้นนี้บ่งบอกถึงอาการป่วยเลยมีอยู่2ต้นนะ ต้นนู้น กับต้นนี้ ต้นไม้ก็เหมือนคนเรานี่แหละค่ะ มีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เพราะต้นไม้เป็นสิ่งที่มีชีวิต อะไรก็ตาม เป็นสิ่งที่มีชีวิตตายได้ ป่วยได้ เจ็บได้ เป็นธรรมดา สิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นพัดลมทีวี ก็ยังตายได้เหมือนกัน <laughs> ก็ยังน็อกได้เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นการป่วยของต้นไม้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อันนี้ช่อน้อยก็จะช่อใหญ่ๆหน่อย ดู สวัสดีค่ะ คุณฐานิดา หอมดอก มา <laughs> ดอกไม้หอม หอมดอกไม้ ดูไซส์ S เหรอเนี่ย ไซส์ S แน่น มีป่วยอยู่กี่ต้นเนี่ย 1 2 3 3 ต้นนะคะ ป่วย เอากี่ถุงอะคะ โซนนี้มีหญ้า มาเล ก็จะดูเขียวๆหน่อย ฮะ กี่ถุงเดี๋ยวให้แม่ค้าคิดทีเดียว
อะไรเธอ
มาถึงก็ นั่นเลยเหรอ
มาที่หลังจะต้องลงเลยบอก
<laughs> ต้นมันเล็ก อันนั้นต้นเสริมใหม่มันก็จะเล็กๆ อ้าวโห แต่ลูกเล็กนะ ลูกไม่ใหญ่เลย ถ้าเอาไว้เยอะๆแบบนี้เป็นไปไม่ได้ที่ลูกจะใหญ่ ไม่มีใครได้อะไรทั้งสองอย่าง ไม่ใช่ว่าลูกเยอะแล้วท่านก็อัดปุ๋ยอัดอาหารมันก็เท่าเดิม แต่รสชาติได้อยู่นะ โคเนซี่เนี่ย ไม่ได้หวานแบบ ละมุนเหมือนบาฮีนะ แต่โคเนซี่จะหวานแหลม แล้วก็มีรสฝาดติด โคเนซี่เนี่ยต้องเป็นคอกาแฟดำ ถึงจะกินโคเนซี่และอร่อย ถ้าคนที่กินลาเต้ หวานเนียนๆนุ่มๆเนี่ย กินโคเนซี่ไม่ได้นะ โคเนซี่ต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้น ถึงจะชอบโคเนซี่ คนกินกาแฟดำกินเพราะอะไร กินเพราะชอบในความขมของกาแฟ มีความขมแล้วก็มีความหวานนิดๆ กาแฟดำ ดำน้ำผึ้งนะ หรือดำ <laughs> ก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย ต้นนี้ก็ไม่ดก ออกช่อมาเยอะแต่ผสมไม่ติดนะคะ ต้นเนี้ย ผสมติดนิดเดียว ออกช่อมาเยอะ นะคะ ฟันช่อทิ้งไปเยอะ โคเนซี่อิหร่านค่ะ อิหร่านรุ่นแรกเลยค่ะ รุ่นนี้ที่ คุณปามาแล้วไปแย่งคุณปามา เขาช่อใหม่ออกเขาไม่ได้ผสม <coughs> ช่อนี่ก็สวย ช่อเริ่มเข้าลูกกวาดละ ถ้าเข้าอย่างนี้ประมาณสัก 95 วัน โคเนซี่จะเข้าสีไวกว่า บาฮีเข้าสีไวกว่าตัวอื่นนะคะ โคเนซี่ ที่สวนยังออกไม่เลิกเลย <laughs> ออกพร่ำเพรื่อเนาะ ปีนี้ออกยังไงไม่รู้อ่ะ ออกไปเรื่อยเปื่อย คือมันพอแล้ว ช่อเยอะขนาดนี้แล้ว ถูกไหม ก็ยังมาอีก แต่เราก็นิสัยเสียนะ เอาไว้ <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ แต่ที่สวนเนี่ยเป็นเจ้าของสวนค่อนข้าง งกนิดๆค่ะ ออกมาใหม่ ก็ยังเก็บไว้อยู่บางต้น โอ้โห ช่อเยอะเชียร์ก็เก็บไว้ อู้ต้นช่อนั้นแดงแล้ว แดงกี่ช่อแล้วหนู ไหนอย่ากัดมัน
อะไร
หืม อืม
มาลง
โอ้ยแดงสวยมาก แต่อันนี้ปิดลงเหมือนเดิมนะ สีแดง สีแดงปิดลงเหมือนเดิมนะคะ อิ่มอ่ะ หืม อันนี้หวานแล้ว โอ้ อันนี้ไม่ได้ตัดนี่หว่า ไม่เป็นไรแล้ว ตัดไม่ทันแล้ว นี่แสดงว่าห่อไม่ได้ตัดเลย ไม่เป็นไรแล้ว เอาไว้แล้ว
แต่ก็สวย
ค่ะ ตัดตอนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว เพราะว่าลูกมัน แต่เม็ดในยังไม่อ่อนนะ อันนี้ลูกแดงเหรอคะ สองอันเนี่ย สุกแล้วก็ตัดสิคะ ไหนเปิดดูสิ
มันเข้าสีแล้วก็เลยไม่ได้
อ๋อ ยังตัดไม่ได้ โอเค เออ
ก็เลย
สองอัน สามอันใช่ไหม นี่เราไม่ได้ตัดนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ตัดอย่างนี้ยังไงลูกก็เล็กนะ พูดก็ทำเลย พูดแล้วไม่ทำพูดทำไม พูดแล้วต้องทำทันที ใครมาแกะรอยแผลออกหน่อยนะคะ พูดแล้วไม่ทำเท่ากับไม่ได้พูดเนาะ <laughs> อันนั้นพูดแล้วต้องทำเลย พูดว่าจะตัดก็ต้องตัดเลย จะมามัวพูดคิดเฉยๆอย่างนั้นไม่ได้ หนูมาแกะไอ้ตัวที่มันเป็นรอยแผลตัดออกเลยนะคะ เอาไส้ออกด้วย ไส้เอาไว้ไหม เอาไว้ก็ได้ นี่ก็เอาไส้ไว้ <laughs> ออกหน่อยหนึ่ง กรรไกรเนี่ย อันที่4แล้วนะคะ เปลี่ยนพอมันทื่อๆหน่อยหนึ่งเปลี่ยนเลยค่ะไม่เอา เพราะว่าถ้ากรรไกรไม่คมเนี่ยแผลมันไม่กิ๊บและแผลมันติดเชื้อได้ ถ้าแผลมันกิ๊บกิ๊บเนี่ยแผลจะไม่ติดเชื้อแล้วก็จะไม่แห้ง มิโซจ๋า มิโซมาแกะเอาตรงรอยแผลเป็นที่ เจตัดไว้เนี่ยออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดเลย แต่อันนี้ใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่เกินไปแล้ว ไม่ตัด ถ้าอันไหนที่ยังแบบกลางๆหน่อยตัดได้ ถ้าอย่างเงี้ยใหญ่เกินไปแล้วค่ะ พันธุ์อะไรคะโคไนซี่ค่ะ โคไนซี่ ต้นนี้น่าจะไม่ได้น้ำนะลูกมันแกนๆเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ได้น้ำเนี่ยลูกมันจะแกนเห็นไหมคะ เนี่ยลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกมันก็จะบอก เนี่ยค่ะ ถ้าบอกว่าน้ำเนี่ย ถ้าพนักงานบอกว่า ให้น้ำนะคะและเรามาดูผลผลิตว่ามันไม่พองมันไม่โตและมันแกนและมันเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เกลียวเกลียวแบบเนี้ย ขาดน้ำ ขาดน้ำเท่ากับขาดทุกอย่างค่ะไม่เปิดค่ะ ดูเริ่มลูกเล็กนิดเดียวเริ่มเข้าสีแล้วเห็นไหม เพราะว่าไม่ได้ตัดตอนนี้ก็ มิโซมีอีกอันนึงค่ะ ตอนนี้ก็น้ำไม่ดีนะเนี่ย แดงไหมคะ พันโคไนซี่ค่ะ มิโซจ๋า ดึงเถาวัลย์ออกด้วยนะคะ แถบนู้นเป็นหมู่บ้านนะคะ สวนอยู่ใจกลางเมือง อันนี้ก็ไม่ได้ตัดแต่ว่าช่อมีอยู่น้อยก็เอาไว้เลย ช่อมีอยู่ไม่มาก เปิดถุงห่อเพื่อเช็คลูกค่ะ ว่ามีลูกเน่า มีลูกร่วง มีลูกอะไรอยู่ตรงกลางไหม เพื่อดูปัญหาค่ะว่ามันมีปัญหาอะไรไหม แต่ถ้าเปิดแล้วไม่มีปัญหาอะไรจะเป็นการดีมาก นะคะ ถ้าเปิดแล้วไม่มีปัญหาก็ปิดไว้ ไม่มีตัวแมลง ไม่มีเชื้อรา ไม่มีอะไรก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเปิดแล้วเราพบว่ามีปัญหา มีเชื้อรา มีแมลงในปริมาณที่ เยอะเก็บไว้ไม่ได้ต้องจัดการนะคะ แต่ถ้าเปิดแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเขย่าเอาลูกที่มัน อย่างเงี้ยค่ะ มันร่วงแล้วก็อยู่ตรงกลางเพื่อนที่ไม่ยอมหลุดออกไปอะค่ะ เอาออก ถ้าไม่เอาออกปุ๊บจากที่ร่วงอยู่ลูกเดียวนะคะ มันก็จะ วันถัดขึ้นมันก็จะร่วงหลายลูก เพราะมันจะเกิดเป็นเชื้อราได้ เมื่อกี้เป็นแปลงบาฮีโซนนี้ก็จะเป็นแปลงโคไนซี่ โอ้ อันนี้ลูกใหญ่ อย่างเงี้ยเรียกว่าลูกใหญ่ สำหรับโคไนซี่นะคะ อ๋อ เขาเปิดไว้อยู่ เขาเปิดน้ำไปแถบไหนอยู่วะตอนนี้ โอเคนะครับ สวนอยู่จังหวัดไหนคะ นนทบุรีค่ะ สวนอยู่นนทบุรีค่ะ พิมพ์ใน แมปว่าสวนอินทผลัมปรีชาได้เลยค่ะ มาถึงเลยนะคะ สวนอยู่นนทบุรี ว่าไง ฮะ เล่นมอมจ้ะ โอเคนะคะ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อะไร สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ